ท่านผู้ชมนะครับ สวัสดียามเย็น อ่ะสวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอฟ
อ่า
ซี แม่หมู เอฟ ซี บ่าวเฒ่านะคะ
ครับ
มื้อนี้แม่หมูมีข่าวดีมาแจ้งแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอาม่าเพิ่นได้โทรมาหาแม่หมูแล้ว
อืม อ่า
ค่ะมื้อนี้เพิ่นจะปล่อยให้ก่อนจะไปเที่ยว
อืม นะครับผม
ท่านผู้ชม
ก่อนอื่นนะพี่น้องนะซินเจียยุอีซินนี่ฮวดใช้นะพี่น้องครับตรุษจีน ให้รวยๆเฮงๆ
ค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ
อืม
เอา เอฟ ซี ก็รอกันมาโดน รอกันมาดาน
ค่ะ ถามกันเขามาหลายเนาะค่ะ
บางคน บางคนก็ถามเขามาว่าจะท่านบออาม่าเพิ่นจะไปเที่ยวก่อนบอนะครับเอาแม่หมูจะต่อสายหามา เพราะว่าเพิ่นจะไปเที่ยวตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะ
เทิงเทิงหมาเพิ่นก็เสียชีวิต
<laughs> อ่าเพิ่นก็เลยจะให้ก่อนนะครับ หวยซองนะครับหวยซองเยาวราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับหวยซองอาม่าเยาวราชนะครับเอาแม่หมูกำลัง
ค่ะ
อ่า โทร
เป็นไงบ้างคะอยู่ที่เยาวราชหนาวไหมคะ
อ๋อรถติดน่าดูเลย
<laughs>
อ๋อรถติด
เนาะ
อ่าสวัสดีครับอาม่าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ เพิ่มเสียงได้ไหมโทรศัพท์ทำไมเสียงเบาจัง
<laughs> มีแค่นี้หมดแล้ว
อ่าครับ
อืม
สินเจียยุอีซินนี่ฮวดใช้ครับอาม่าครับ
เซ็ตแม็กบุจีสิ่งนี้พวกใช่
ครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> รอรออั่งเปาจากอาม่าอยู่ครับเนี่ย
อาม่าแจกอั่งเปาไหม
<laughs>
อังเปาไม่แจกหรอก
อ่า
อืม
เบาเท่าอีรวยแล้วอีไม่ต้องแจกอังเปา
ยังไม่ ยังไม่รวยครับอาม่ายังไม่รวยครับผม
ค่ะ
งวดนี้แหละอาม่างวดนี้แหละครับผม <laughs> อ่าครับ
น้องหมาเป็นไงบ้างคะอาม่า
ตายแล้ว
โอ
อ่า ครับ
้
เอฟ ซี รออยู่หน้าอาม่านะ หวยซอง หวยซองอาม่าได้มาแล้วใช่ไหมครับ
ได้มาแล้ว
อ่า ได้มาแล้ว สี่คู่เหมือนเดิมใช่ไหมอาม่า
สี่คู่เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
อ่า ตรุษจีนนี้ไปเที่ยวไหนอาม่า
จะไปเมืองจริง
จะไปเมืองจีน
อืม
อ่า
ปล่อยก่อนไปเมืองจีนเลยใช่ไหมคะเนี่ยอาม่า
ไปทุกปี
ครับเอาไปทุกปีนะอาม่านะ
โอ้ไปทุกปี ค่ะ
ขอให้เที่ยวให้สนุกนะอาม่านะ
ค่ะ
อืม ครับ
ไปหาอากงอาม่า
งวด
ครับ อืม
อืมค่ะ
อืม
งวดนี้ได้ตัวไหนคะ
งวดนี้
ครับ
เลขวิ่งได้สูงกับหนึ่ง
วิ่งวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับผม
เออ
วิ่งศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมอาม่า
จ้า
อ่า เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะครับผม
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
ครับ วิ่งศูนย์กับหนึ่งงวดนี้วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หวยซองนี้เป็นบนอย่างเดียวใช่ไหมครับอาม่า
อ่ะโบยังเดียว
อ่า บนอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ เด่นตัวไหนครับศูนย์กับหนึ่งเนี่ยอาม่า
มีห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่ง
มีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
สามหนึ่ง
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 ค่ะ
ครับผม
สี่คู่เนาะ
สี่คู่
ค่ะ
ครับ หลักศูนย์นี่ไม่ได้จับเลยอาม่าหลักศูนย์เนี่ย
หลักศูนย์ไม่รู้อีไม่ได้ให้มานี่อีให้แบบนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อีให้แบบนี้มา
ครับผม
ค่ะ
เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่เอง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี ก็รออยู่นะอาม่านะ เอฟ ซี ก็กลัวอาม่าไปเที่ยวก่อน
ก็เลย ก็เลยรีบบอกอีแม่หมู
ครับ
เพราะเดี๋ยวอาม่าก็ไม่อยู่หมาก็ตายเมื่อเช้าร้องไห้ไปหลายรอบ
ค่ะ
อ่า ครับผมอืม
<laughs> ค่ะเสียใจด้วยนะคะอาม่า
เออ
ค่ะ
ยังอยู่ที่บ้านอีกสองตัวนน
อาม่า ครับ อาม่ามีตัวเน้นไหม เน้นทั้งสี่คู่เลยใช่ไหมครับ
เขาไม่เน้นนะเขาก็แล้วแต่คนไหนชอบอันไหนก็เลือกเอาเนาะ
อ่า
ค่ะ
อาม่า ย้ำหลักสิบสูตรของอาม่าให้หน่อยหลักสิบหลักหน่วยบน
หลักนิดหลักสิบหลักหน่วยบนเหรอ
ครับ
ทำไมนะทำไมนะหมายว่าหมายดี
อ่า หลักสิบหลักหน่วยบนของอาม่าที่ให้งวดที่แล้วอ่ะหกนะครับ หลักหน่วยให้สามก็เข้าหกสามหน้าอาม่า
ใช่
อืม งวดนี้
อันอันอันนี้นะเดี๋ยวอาม่าจะบอกไว้ให้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
อาม่านะได้ได้เลขเข้ามาตั้งแต่มันออกห้า
เอาไว้ข้างล่างก็ได้
ห้าสี่สี่
ครับ
มันให้ห้ากับสองมาเมื่อกล่องนั้นมาห้ามันไปหลักร้อยอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วงวดต่อมามันออกเก้าเจ็ดเก้ามันให้เก้ากับเจ็ดมันมาสองตัวไอ้สี่คู่มันไม่เข้า
อืม ครับผม อืม
ออก
อืม
แล้วพองวดศูนย์หกสามมันให้หกกับเจ็ดมามามาหกอ่ะ
ครับ
เออแล้วงวดนี้มันให้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม อืม อ่ะ เอาเดี๋ยวดูหน้าม่านะ แล้วก็หลักสิบอาม่าล่ะครับผม
หลักสิบอาม่าก็อันเดียวกันนั่นแหละ หก หกแปดศูนย์สองสาม
หลักสิบหกแปดศูนย์สองสาม
อ่า
ครับ
หลักหน่วย เก้าแปด ศูนย์หนึ่งห้า
หลักหน่วยเก้าอ่าเก้าแปดศูนย์หนึ่งห้า
ค่ะ
เออ
อ่า อ่ะอันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ของเก่ากับของใหม่นะอาม่า นะครับเห็นชัดไหมพี่น้องเดี๋ยวนะนะครับผมอ่า
ค่ะ
อันนี้หวยซองนะครับจากอาม่านะครับผมหวยซองอาม่าเยาวราช นะครับ งวดวันที่ เอาลืมใส่งวดวันที่ท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวเขียนให้นะพี่น้องนะ สิบหกกุมภาหกเจ็ด
ค่ะ
วันนี้ลมแรงหน่อยนะพี่น้องนะวันนี้ลมแรง
หนาว หนาวนะคะ ที่บ้านอาม่า
รอน
ค่ะ <laughs> ที่นี่
อ่ะนะท่านผู้ชมนี่ครับผม อาม่าจากเยาวราชนะครับผม สี่คู่หน้าม่านะ
สี่คู่
ครับ อ่าวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับวิ่งศูนย์กับหนึ่งบนล่างนะครับท่านผู้ชม อ่า บนอย่างเดียวนะครับบนเป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อเป็นหวยซองบนอย่างเดียวนะครับศูนย์กับหนึ่งบนอย่างเดียวงวดที่แล้วหกกับเจ็ดมาหก ครับสามหก มาหกสามอันนี้หลักสิบหลักหน่วยบนสูตรของอาม่า งวดนี้อาม่าให้มาแล้วนี่ครับแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับอันนี้หวยซองบนนะครับ หวยซองบนสี่คู่นะครับ เอฟ ซี รอ วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้แคปหน้าจอหลักสิบหลักหน่วยถ้าหลักสิบก็ตรงของอาม่าแปดหน้าม่านะ หลักหน่วยตรงของอาม่าหนึ่งหน้าม่า อาม่าครับ
จ้า
หลักสิบตรงตรงของอาม่ามีแปดกับสามนะครับเพราะว่ามีแปดหนึ่งสามหนึ่ง
เออเออ
อ่า เอานะครับแคปหน้าจอหวยซองจากเยาวราชอาม่า นะครับ อาม่าจะไปเที่ยววันไหนอาม่า
ไปวันที่สิบสอง
ไปวันที่สิบสองเอาก็เหลืออีกตั้งหลายวัน
พรุ่งนี้จะไปเอาหมาไปเผา
อ๋อครับผมอืม
ค่ะ
จะเอาหมาไปเผาเราไปรับศพมันที่โรงหมอนุ่น
ครับอืม
โอ้ค่ะ
อาม่าชอบตัวไหนงวดนี้
งวดเนี้ยเหรอ ว่าจะซื้อสามตัว
ครับ
แปดเจ็ดหนึ่งชุดเดียว
อันนี้แปดเจ็ดหนึ่งของอาม่านะให้ผมเขียนลงให้ เอฟ ซี ไหม
เจ็ดแปดหนึ่ง
ก็แล้วแต่เด้อ
แปดเจ็ดหนึ่งใช่ไหมอาม่า
เออ
อ่าแปดเจ็ดหนึ่งสามตัวนะ
โอ้งวดนี้มีชุดสามตัวด้วย
อ่าอาม่า
ค่ะ
ให้ชุดสามตัวนะครับผม อ่า
แปดเจ็ดหนึ่ง
อาม่าชอบเจ็ดหนึ่งนะครับอาม่า
อ้วไม่อยากดูมากดูมากคงนู้นกระดับคนนี้กระดับ
<laughs> อ่า อ่าเอา
กองฉลากไม่เห็นมันพูดเลขดับเลยเห็นมันใส่สูงถึงเก้า
<laughs> ใส่ทุกตัวใช่ไหมอาม่า
เออ
อืม
มันใส่ศูนย์ถึงเก้ามันไม่บอกเลขดับเลย
อ่า
ว่าเป็นคนหาเลขมาเล่นกองฉลากมันเป็นคงออกนะเอาเบาเท่านะ
ครับผม <laughs> สามตัวอาม่าชอบแปดเจ็ดหนึ่งนะอาม่านะ อืม อืม
ถ้าสูตรนี้มันหลุดอีกมันไม่เข้าเดี๋ยวให้ลูกชายอ้วนคิดลูกชายอ้วนจบวิศวะมันคิดให้อ้วนเนี่ย
<laughs> อ่า <laughs> อ่าอาม่าบอกว่าถ้าหลุดเดี๋ยว สูตรลูกชายของอาม่าลง <laughs> เอฟ ซี ยิ่งว่าอยู่มีอาม่ามีอากง เดี๋ยวทีนี้มีลูกชายอาม่านะท่านผู้ชมนะ
ลูกชายลูกชายอ้วนมันคิดให้มันคิดถูกให้อ้วน
<laughs> อ่า
อืม
โอ
ค่ะ
้
ลูกชายจบวิศวะ
อืม <laughs>
ปีปีปีที่แล้วนะอ้วนเล่นสามสิบสองตัวอ้วนถูกมายี่ปีหนึ่งยี่สิบสี่งวด
อืม
อ้วนผิดเจ็ดงวดก็อ้วนถูกเลย
โอ้
ครับขอบคุณอาม่านะครับผม
ค่ะ
ครับเที่ยวให้สนุกนะอาม่านะตรุษจีน
ค่ะ
ครับครับอาม่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาม่าหนูจะรบกวนเท่านี้นะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า เอาท่านผู้ชม
เฮงเฮงปังปังเนาะ
จ้า
ครับผมครับผมเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับอาม่าเพิ่นกะมีธุระแน่เนาะพี่น้องเนาะก็รบกวนเวลาเพิ่นนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็อยากฟัง นะครับหวยซองอาม่าเยาวราชนะครับเป็นหวยซองบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับผมห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งนะครับชุดสามตัวเป็นชุดที่อาม่าชอบนะครับแปดเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้หลักสิบ หลักสิบบนหลักสิบหลักหน่วยบนของอาม่านะครับ จับเอาเด้อนะครับเป็นสูตรของอาม่าเพราะว่างวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหกหลักหน่วยสามหกสามตรงๆนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างหลักสิบศูนย์หลักหน่วยเก้าศูนย์เก้าก็เข้าล่าง นะครับเอานะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็รอคอยเอาขอบคุณแม่หมูนะครับวันนี้อากาศ
ค่ะ หนาวนะคะ
อากาศกับบ่หนาวดอกพี่น้องลมลมแรงหน่อยนะพี่น้องเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะพอกัน
ครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ